สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเฉลิมศรีในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ออนไลน์ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ วันนี้เป็น EP ที่ 2 นะคะ ที่จะให้เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ จุดประสงค์ที่จะให้เด็กๆได้เรียนรู้ก็เพื่อฝึกแก้ปัญหานะคะ เด็กๆจะเห็นว่า ถ้าเจอการบวก เราจะทำหาตัวเลขที่มันหายไป เราจะใช้วิธีการลบเข้ามาช่วยนั่นเอง เด็กๆไปเรียนรู้เลยค่ะ เรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบนะคะ มันสัมพันธ์กันอย่างไร มันเกี่ยวข้องกันยังไง คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างให้ถูกต้อง มาดูตัวอย่างแรกนะคะ คุณครูให้ 48 ลบ 5 เท่ากับ 56 ลบอะไร ตัวเลขที่หายไปตรงนี้ เราจะหาได้โดย วิธีการสังเกตด้านไหนที่มีจำนวนครบถ้วนถูกต้อง มีจำนวน2จำนวนและก็มีสัญลักษณ์การบวกหรือการลบแล้ว เราก็ทำการ กระบวนการทางคณิตศาสตร์ฝั่งด้านนั้นก่อนอันดับแรกที่เราเห็นก็คือ 48 ลบ 5 ใช่ไหมคะ 48 ลบ 5 เมื่อลบแล้วมีค่าเท่ากับ 43 ได้ 43 แล้ว อีกด้านหนึ่งเราอยากจะรู้ตัวเลขที่มันหายไป เราก็นำ 56 ตั้งไว้ แล้วลบด้วย 43 เมื่อลบ 56 ลบ 43 ได้เท่ากับ 13 ตัวเลขที่หายไปตรงนี้ก็คือ 13 นั่นเองค่ะ ต้องการตรวจสอบคำตอบ ก็เอา 43 บวกกับ 13 มันได้เท่ากับ 56 ไหม ถ้าได้เท่ากับ 56 คำตอบตรงนี้ก็จะถูกต้องแล้ว ซึ่ง โจทย์ข้อนี้แสดงให้เห็นว่า ผลลัพธ์ของ 48 ลบ 5 เท่ากับ 56 ลบ 13 ซึ่งผลลัพธ์ของฝั่งทั้งสองฝั่งมีค่าเท่ากันก็คือ 43 เท่ากับ 43 นั่นเองค่ะ ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่2 ตัวอย่างนี้เป็นเรื่องของการลบ คุณครูให้ 59 ลบอะไรไม่รู้ เท่ากับ 39 ลบ 22 เด็กๆสังเกตนะคะ 39ลบ22มีจำนวนครบถ้วนทั้งสองจำนวนและก็มีสัญลักษณ์การบวกหรือการลบไปแล้วเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ทำ39ลบ22ก่อน39ลบ22ได้เท่ากับเท่าไหร่9ลบ2ได้7 3ลบ2ได้1เท่ากับ17นั่นเองค่ะ ฝั่งด้านนี้ที่มีจำนวนครบถ้วนทั้งสองจำนวนและสัญลักษณ์การลบแล้ว ได้เท่ากับ17เราอยากรู้ว่า59ลบอะไรถึงจะได้17ใช่ไหมคะ เราก็เอา59ลบ17ดู59ลบ17ได้เท่ากับเท่าไหร่นะ9ลบ7เท่ากับ2ในหลักหน่วยใช่ไหมคะ หลัก10ก็คือ5ลบ1เหลือ40เพราะฉะนั้น59ลบ17เท่ากับ42ตัวเลขที่หายไปตรงนี้ก็คือ42นั่นเองค่ะ ลองตรวจสอบคำตอบดูนะคะ59ลบ42เท่ากับ39ลบ22ใช่หรือไม่ ถ้า ได้ผลลัพธ์เท่ากับ17เท่ากันทั้งสองฝั่งก็แสดงว่าข้อนี้คำตอบถูกต้องแล้ว เด็กๆไปฝึกทำทีละข้อนะคะ ข้อที่1คุณครูให้โจทย์28ลบ7เท่ากับ35ลบด้วยอะไรด้วยจำนวนอะไร ขั้นตอนแรกเด็กๆก็เอา28ลบ7ก่อนลบได้เท่าไหร่ ไปตั้งไว้เอา35มาตั้งไว้แล้วจำนวนที่ ลบได้เมื่อกี้28ลบ7ได้เท่าไหร่ ไปลบ35 35มากกว่าแน่นอนค่ะเอา35ตั้งแล้วไปลบด้วยจำนวนที่เราเหลือ28ลบ7เมื่อลบตรงนี้ได้เราจะเห็นตัวเลขที่หายไปเราเติมตัวเลขผลลัพธ์ คำตอบตรงนั้นเติมที่ช่องว่าง นะคะ เด็กๆทำเลยค่ะ ข้อที่2ครูยาวเลยนะคะ ข้อที่2 61ลบขอโทษค่ะ61บวก23เท่ากับ34บวกอะไร ขั้นตอนแรก เด็กๆเอา61บวก23ก่อน ได้เท่าไหร่ แล้วนำ34ไปลบจำนวนนั้น เพราะด้านหลังมันเป็นเครื่องหมายบวกเหมือนกันใช่ไหมคะ61บวก23ได้เท่าไหร่ลบด้วย34ก็จะเจอตัวเลขที่หายไปเอามาเติมในช่องนั้นได้เลยค่ะ ทำเลยนะคะ ข้อที่3 36บวก10เท่ากับ20บวกอะไร ข้อนี้ใช้วิธีการคล้ายๆกันเลยค่ะกับข้อ2นะคะ3นำ36บวกกับ10ก่อนได้เท่ากับเท่าไหร่ ตั้งไว้และเอา20มาลบแล้วจะเจอตัวเลขที่หายไปนั่นเองค่ะ ทำเลยค่ะ ข้อที่4 21บวก20เท่ากับ11บวกอะไร ขั้นตอนแรกก็คือนำ21บวกกับ20ก่อนนะคะได้เท่าไหร่ ผลลัพธ์ตรงนั้นตั้งไว้แล้วนำ11มาลบ ผลลัพธ์ตรงนั้นตั้งไว้ลบด้วย11เราจะได้ตัวเลขที่หายไป เด็กทำเลยนะคะ ข้อที่5 70บวก5เท่ากับ96ลบอะไร70บวก5ได้เท่ากับเท่าไหร่96ตั้งไว้ บวก70เอา70บวก5ก่อนแล้ว96เมื่อกี้เราตั้งไว้ใช่ไหมคะ ลบด้วยจำนวนที่เรา บวกได้เมื่อกี้ก็คือบวกจาก70บวก5แล้วเด็กๆจะได้ตัวเลขที่หายไป96ลบจำนวนของเมื่อกี้ แล้วเด็กๆจะได้ตัวเลขที่หายไปของข้อ5นะคะ เมื่อกี้พอดีมีเสียงแทรกนะคะ เรามาต่อข้อที่6กันค่ะ42บวก อะไรเท่ากับ65ลบ20ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องนำ65ลบ20ก่อน ได้เท่ากับเท่าไหร่ตั้งไว้และเอา42ไปลบและเราจะเจอตัวเลขตรงนี้ที่หายไปนั่นเองค่ะ ไปทำข้อ7ค่ะ20บวกอะไรได้เท่ากับ29ลบ1เราก็นำ29ลบ1ก่อน แล้วก็นำ20ไปลบอีกครั้งหนึ่งแล้วเราจะเจอตัวเลขที่หายไป เด็กๆทำเลยนะคะ มาดูข้อที่8ค่ะ15บวกอะไรเท่ากับ อะไรบวก10ข้อนี้ ฟรีสไตล์นะคะ เด็กๆอยากจะเติมอะไรก็เติม10จะบวกอะไรก็ได้ แต่ว่า คำตอบระหว่างฝั่งด้านขวาก็จะต้อง เท่ากับคำตอบของฝั่งด้านซ้ายนั่นเอง คำตอบจะต้องเท่ากันนะคะ เพราะมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่นั่นเองค่ะ เด็กๆทำเลยค่ะตอบอะไรมาก็ถูกถ้าคำตอบสองฝั่งซ้ายขวามีค่าเท่ากัน ไปข้อ9ค่ะ ข้อ9เหมือนกัน ใช่หรือไม่ ขั้นตอนแรก ข้อ9 22บวก7เท่ากับอะไรบวกอะไร ก็หาคำตอบของ22บวก7ก่อน ได้เท่ากับเท่าไหร่ แล้วอีกฝั่งหนึ่งหนูจะเอาเลขอะไรมาตั้งก็ได้และบวกกับเท่าไหร่ถึงจะได้คำตอบเท่ากับ ด้านอีกด้านหนึ่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาคำตอบต้องเท่ากัน เขียนเลขอะไรมาไม่ผิดแต่คำตอบต้องเท่ากันถึงจะถูกนะคะ ไปข้อที่10ค่ะข้อสุดท้าย75บวก20 75บวก20เท่ากับเท่าไหร่ ตัวเลขอีกฝั่งหนึ่งอะไรบวกอะไรก็ได้ให้ได้คำตอบเท่ากับ75บวก20ถึงจะเป็นคำตอบที่ถูกนะคะ ตัวเลขไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่น แต่คำตอบสองฝั่งต้องซ้ายขวาคำตอบจะต้องเท่ากันนะคะ ทำงานเสร็จอย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูที่ไลน์ส่วนตัวนะคะคุณครูรอตรวจให้คะแนนนักเรียนอยู่ เป็นอย่างไรบ้างคะทำเสร็จแล้วใช่ไหม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายก่อนสิ้นปี เด็กๆหลายคนเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดเดินทางกลับบ้านแล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเอง ไปถึงบ้านทางนู้นก็จะต้อง Social Distancing นะคะเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยของญาติผู้ใหญ่ที่เราไปเยี่ยมไปหานั่นเอง เฝ้าระวังตัวเองทุกคนไปจากกรุงเทพแน่นอนผู้คนอยู่เยอะแยะใช่ไหมคะเราอาจจะนำเชื้อโรคโควิด -19 ไปฝากคนที่บ้านก็ได้เพราะฉะนั้น ทานอาหารเลือกใช้ช้อนกลางนะคะ พยายามไม่ไปสังสรรค์ไม่ดื่มน้ำแก้วเดียวกับคนอื่นในบ้านนะคะพยายามแยกแก้วกัน คลิปนี้จบแล้วพบกันใหม่ปีหน้า 2565 นะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะบ๊ายบาย 2,500 อะไร
บา ย2562
เฮ้ย 10อะไร
2563 64
64แล้วเจอกันใหม่ปี
2565
65นะเจอกัน 65 บ๊ายบาย
เลือกเลงมาก บ๊ายบาย
มีมิกเข้ามา มิกนับหนึ่ง มิก มิกบ๊ายบายเร็ว
เดี๋ยวเราไป